สวัสดีครับ พบกันอีกวันนี้ออกมา ทำการจับปลากระตะหรือว่าปลาชิงช่างเหมือนอย่างเคย <laughs> ทำมาหากินของเรานะ นี่ก็หยุดไปหลายวันฝนมันตก นี่ก็ทะเลวันนี้บรรยากาศดีธรรมชาติสวยงาม นี่เขากำลังวางกันอยู่โน่นเต็มกันหมดยนเรือ จับปลากระตะหรือว่าปลาชิงช่างของเรา ทำมาหากิน รายได้ของเราก็มาจากการจับปลากระตะหรือว่าปลาชิงช่าง แต่ละมือแต่ละ รายได้ของเราก็พอได้อยู่ได้กิน ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ กดติดตามให้และกดไลค์กดแชร์ตามมาด้วยสมัยก่อนยาวสมัยทุกครับ สวัสดีครับ